สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 24 มีนาคม 2566 นายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและผู้เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันแถลงข่าวถึงสถานการณ์และการตรวจสอบ กรณีวัสดุกัมมันตรังสีซีเซียม 137 โดยนายอนุชาระบุว่านายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการสอบสวนเรื่องนี้ในทุกมิติ อาทิวัสดุกัมมันตรังสีซีเซียม 137 สูญหายได้อย่างไร สถานที่ที่รับซื้อวัสดุดังกล่าว ตลอดจนต้องมีผู้รับผิดชอบต่อประชาชนที่ได้รับผลกระทบหรือไม่ ทั้งนี้นายกได้สั่งการให้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่สอบสวนหาหลักฐาน เพื่อให้ประชาชนเกิดความมั่นใจ ขณะเดียวกันต้องมีมาตรการออกมารองรับโดยเฉพาะในเรื่องของสารกัมมันตรังสี เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลแถลงข่าวชี้แจง กรณีเรื่องคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลรับมอบเงินบริจาคจากนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมือง โดยระบุว่าตามที่มีข่าวปรากฏทางช่องทางสื่อต่างๆ เกี่ยวกับการรับเงินบริจาคของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์จำนวน 3 ล้านบาทให้แก่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมา และมีข้อสงสัยว่าอาจเป็นเงินที่ได้มาจากธุรกิจที่ผิดกฎหมาย ภายหลังเป็นที่แน่ชัดว่าเป็นเงินที่มีแหล่งที่มาจากธุรกิจที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายจริง คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ในการนี้ทางคณะจะขอคืนเงินบริจาคจำนวนดังกล่าว ให้แก่นายชูวิทย์ โดยจะดำเนินการติดต่อนายชูวิทย์เพื่อดำเนินการคืนเงิน โดยวิธีการที่เหมาะสมอย่างเร็วที่สุดต่อไป สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าโฆษกกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนภาคใต้แถลงว่าได้แจ้งเตือนต่อเรือ USS Milius ซึ่งเป็นเรือพิฆาตติดตั้งขีปนาวุธนำวิถีของสหรัฐให้ออกไปจากน่านน้ำรอบหมู่เกาะพาราเซลในทะเลจีนใต้โดยระบุว่าเรือรบดังกล่าวของสหรัฐเข้ามาในน่านน้ำซึ่งเป็นดินแดนของจีนอย่างผิดกฎหมาย ดังนั้นทางการจีนจึงขอแจ้งเตือนให้เรือรบของสหรัฐออกไปจากน่านน้ำต่อมาทางด้านโฆษกบัญชาการภูมิภาคอินโดแปซิฟิกของสหรัฐได้ออกมาแถลงตอบโต้ทันทีว่าแถลงการของทางจีนไม่ถูกต้องเพราะเรือรบของสหรัฐมีปฏิบัติการตามปกติในทะเลจีนใต้อยู่แล้วและไม่ได้ถูกจีนขับไล่ซึ่งสหรัฐยังจะคงเดินหน้าปฏิบัติการการเดินเรือและการบินต่อไปในฐานะที่พื้นที่ดังกล่าวถูกต้องตามกฎหมายสากลอนุญาต เดี๋ยวพี่ส่งรูปมา